เห็นบ่เห็นปูเฮ็ดบ่
อันไหน อันนี้แกงเจ๊ปี
ปล่อยแทงลงไปหน่อยเข้ามันต่ำ
ใช่
โอ้สามห้อง
กูดิมูมาใช่ไหม
เนี่ยอีกอยู่เทียนหน่อยไปพอ
ไปวันด่า
สามสี่อันไปแล้วอันใหม่เป็นสอง
อุ้ยนี่หวานไฟหมาขวด
สาม
หมาขวดฉันเลยก็คือว่า Happy Birthday เป้า
พออยู่ดอกเดี๋ยวสามอันเดี๋ยวเอามาไว้ให้นี่เดี๋ยวเทียนใหญ่เดี๋ยวแววเทียนใหญ่
เอาไปอยู่
ลามีแล้ว
นี่แหละใส่ให้มึงใส่ให้มึงหัน
มันเสียเทียนใหญ่มันใส่บ่ได้เพราะ
เอาไว้เอาตั้งหน้าต่างก็หา
ของยายจุ๊บสวยมาก
มันสว่างสวย
พ่อจุดไปเลย
มันสวยงาม
นี่ตีก็ฟินมากเลยอ่ะ
เสียบตีมันได้ให้มันสว่างสวย
เป่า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 หนึ่งสองสามเป่า เป่า อู้
ถ่ายวิดีโอไว้แล้ว
สว่างไปเลย ยับไปอีกยับไปอีกแล้วมันถือตรงไม้ใหญ่เด้อ
ตั้งรูปตั้งรูป
ลุ่มๆก็ได้ ลุ่มๆก็ได้
ไปแล้ว ปัง สวยมาก
เดี๋ยวนี้ได้ระบบเทียน
ไปปักขึ้นไปไปปักขึ้น
แต่ ต้องใช้เทียนนี้สว่างมาก
ใส่แกนนั่นเลย
จ้าเป่าจ้า
แกนนั่นเลย
จ้าไปไหม
อะไรก็มาการมาบนตอนนี้เนาะ ตอนไต่เทียนแล้ว
ไม่จำการว่า
เขาเห็นตะเวนโผล่ดอกไม้เขาเลยเหี่ยวเลย
ใหญ่มาก แม่ ของพี่
อันนี้ห้ามเป่า
เขาเห็นที่มันกองใหญ่ๆ
ลงมา
อยาก
เทียนถูกว่าเขาหา
สวยแล้ว
ไอ้เต้นบ่ได้มาเฮ็ดแตะหมู่บ่
ไปไหนมา มาตอนเย็นๆนะครับโอ้ยจะย้ายมาตั้งแต่6 โมงเช้า2 โมงถึง
ใครใครใครก็ได้โอนไหน
เป่าช้าง
เก็บขวดด้วยนะขวด
ให้ดอกพอถ่ายรูปแล้ว
อย่าวิ่งสิเดี๋ยวมันก็เหยียบกองทรายพังเลยนะ ถ่ายรูปให้ไอรินหน่อยนะไอรินยืนมาอยู่กับเพื่อนเด้อ
ครับเสียงอะไรครับ
ไม่แบบว่า โน้ตเอาโน้ตยังไม่ไปเห็นไหมไหนเกิดขึ้นมันจะเหยียบกองทราย เอามือตบก่อนนะ ระวังเหยียบนะ
ตอบพวก
เหมือนไปจุด Happy Birthday ใครก็ไม่รู้
เอ้ยใครของใครเนี่ย มึงเอ้ย
เอ้ยโฟมยาทำไม ไม่ดีไม่ดี
เอาพี่
อ้าวพูดตอนไหนอ่ะ
ตอนเกี้ย
ครับ
สวยงามมีด้วยเนาะ
มันอยากเล่นไฟ
เขาไฟเขาไฟเขาบอก
ไอดิน
ไอดินครับ
ไอดินครับผม
ไอดินไอดิน เป็นหลังสีแม่สีนอก
เดี๋ยวมาเล่นซะ ที่พ่อสิถ่ายรูปให้มัน ไอดิน
คุณตาเอิญคุณ
ไอดินเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ครับผม ครับผม ความสวยงาม น้อยอยู่แต่ว่าน้อยคุณภาพ น้อยคุณภาพนะครับเบื้องเอาเด้อพี่น้อง นี่ น้อยแต่ว่าคุณภาพหลาย
เห็นพี่ตรงเลย
ความสวยงาม นี่
เอามาใช้ช่างผีมันไม่มุ่งผี
เรียน
ดอกไม้ลายมันคนละอันเด้
ยายของกอง
จะมีลายอีก
ดอกอันนี้เองเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยจริงเหรอ
ลายทั้งสีน้ำเด้
อ้าวของพี่นาสองกล่องเหรอ นี่ไม่ใช่
อ้วน
ทำ
ไอ้ดิน
ด้านนี้เด้อ เดี๋ยวมานี่เด้อ
เป็นยัง
ฮ่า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  สวยงามเนาะ เดี๋ยวจะเตี่ยถ่ายรูปไปซุ่มเบินน้ำก่อน
ใส่ใส่ไป
วันนี้ ถ่ายกับน้องดิ
อันนี้ทำไมมัน
ถ่ายแล้ว
ปากอ่ะ
วันนี้จะถ่ายกับน้องแล้ว
มันไม่พอ
เอาของหนูไหม
พอละพอละจำ
เตย
ไปดูทางไอ้นวลคนทางงามงาม
อยู่ห้องอีนวล
คน ไอ้นวลมันไม่โรคมันไม่โรคในห้องวันเรียนเห็น
เอาไหม
เลย
เอาไหม
วันนี้หลบ
เออพอแล้ว
ใต้ใต้ใต้
เดี๋ยวไต่เทียนก่อน
เอากล้องมาจุดช่วยกันเนี่ย
เป้าเป้า
ไอ้คือบ่ไต่นวล
จุด
บ่ทันแล้วบ่
เทียนตัวเล็กๆจุดไฟแม่ไม่เอา
เอาคนละอันกับกล้อง
ขอ
เอาคนละอันกับกล้องจุดไปเทียนเล็กๆก็จุดไปตรงนู้น
จุดจุดจุด จุด
อ้าวเห็ดบ่เป็นเลยเพิ่นน่ะ
เรามันคะ
มาแต่เช้า
สว่างไสวเลยบาน
ขอทำด้วย
จุดบ่เป็นจุดแบบนั้นมันสิลวกมืออีหลาไหม
แม่บอกว่าบ่ให้เฮ็ดจังซั่น
มึงเอาสั้นขึ้น
เอาทางนี้แล้วก็ต่อไปเหมือนก้อนน่ะ
ก้อนละ ก้อนเอาหยังก่อนกล้องเอาสั้นขึ้นอย่าเอานอนลงมันสิย่อยใส่
เออ
สวยแล้วเด้อบัดนี้
ให้จะเจียวว่าไทยค่ะ นี่ให้ชีวิตมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองสว่างไสวเหมือนกับ
แม่
แสงเทียนเด้อ มองนี่คือจุดได้เอามาก็ วันนี้มายืนตรงนี้ดิลูกวันนี้เป็นคนช่วยหมามาทำ กับกล้องครบ
เนี่ยมันลวกมือหนูอยากเดี๋ยวต้องใจจุดไอ้ตรงที่มันดับดับ ขอทำด้วยได้ปะ
ได้แล้วได้แล้วนี่ให้ตาเตี้ยถ่ายวิดีโอ
สวยงามสวยงาม
สู้ว่าบอกลูกเข้าใจนะเว้ย
เอาแม่หนูไม่ได้ทำแม่
โอเคเสร็จแล้ว
หนูอุตส่าห์เอาใส่อ่ะ
สวยสวย
เดี๋ยวแม่อัดวิดีโอก่อน
ดับอีกแล้ว
ไม่เป็นไรก็ เดี๋ยวอัดวิดีโอก่อน
เจ๊ครับผม
อุ้ยนวลว่าอัด
ไม่จะเป่านะคะ คุณลินแค่เสิร์ฟ ดีๆกับเรา เหลือกี่อัน ไม่ใช่กี่อัน ใส่พอจบค่ะ โอ้ยกว่าจะได้ปาก
อ๋อพอแล้วก็ พอแล้ว
เดี๋ยวบ่มานี่มา
แอบเบิร์ดเบิร์ด ก็มันจะไม่ขาดเป้าเป้า เป้าเทียนก็ดับโอ้ยแพ้เลย เออเว้ย
พอแล้วพอแล้วแล้วพอแล้ว
มา ไอ้อุ้มมา โอ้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 
มาไปเลยแล้วค่อย
ตัวใหญ่มากไป ตามไปสิคะน้อง
เมียเด้สิเมียเด้
เอา
เด็กน้อยม่วนเขาบ่มีเทียนเนาะ
คือว่าเนาะไม่ได้ขอน้องเห็นนะ ทำความดีให้คนเห็น นะครับ เป็นความดีให้คนเห็นนะพ่อแม่เนาะ คือลูกหลานนะครับที่มีใจ นะครับเล็กๆน้อยๆจากคณะกรรมการ รางวัลชนะเลิศ อันดับที่หนึ่งได้แก่ ใครเนาะ ตู้เห็นหมู่ บิ๊กบายแล้ว ก็ได้ที่หนึ่ง
ไม่หลุดเลยไม่หลุด ไม่พอมีเงินหน่อย มา
อันนี้ให้ทางพยาบาลหมอของเราที่หนึ่ง เป็นส่วนของล่าเป็นห่วง
15กอง ก็คือ ชมเชยหอย
ปีนาแล้วพี่น้องก็ลาปีนาที่ต้องให้แม่มากตั้งแต่ได้บัตร ปีนาเสียแก่สร้างไม่ต้องหน่อย
12
อาจจะได้ว่านะครับลูกหลานเฮานะครับ ก็เลยกันถือ ในแต่ละปีนะครับซื้อไส้เป็น2 คิวเลย ครับต่อไปเป็น รางวัลชมเชยทั้งหมดนะครับของรางวัล100 บาท รางวัลชมเชยนะครับหลังจาก3กองแล้วคุณแน่มาขอแถวอยู่ครับ12 คน 12 ท่านที่ก่อนที่ดีไซน์ครับ มาหมดทุกคนเลย12 คนเลย เหลืออยู่12 คนมา
โอ้
มองเข้าไปของมันด้วยหาเถียงกัน เอาตัวแทนมาคนละ หนึ่งกองหนึ่งคน12ท่านครับ มาต่อแถวมาต่อแถวมาต่อแถว เราเชิญนะครับ มาพี่มา เราไม่ยืนจะต้อง หยุด หยุดก่อน 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12ให้ครบทุกคนนะครับผู้ใดไม่มี มาโม
ของไม่ให้จุ่มของไม่ให้จุ่ม
โอ้ อะ โอ้พยาบาลของ มันไม่ใช่กับหลานหน่อยเป็นว่า หากครบแล้ว แค่ ใจเราได้เจ้า
คนละบ่น่ะ
ครบแล้ว
เชิญครับแค่แต่คน
ให้ผู้ใหญ่บ้านละก่อน
สองท่าน เอามาเลยครับคนที่หนึ่งเข้ามาเลยครับคนที่หนึ่งครับแม่ จ้าจ๋า อันที่สองครับ อันที่สาม ที่สี่ คนที่ห้า คนที่หกนั่นคือสิบคน คนที่เจ็ด คนที่แปด คนที่เก้า คนที่10คนที่11นี่คนนี้ นี่ของคนที่เจ็ด โอเค ครบ
หมดเบิดแล้วบ่อยู่กองมาไทย ไต่ตะเวนหลายเลยเบิดบ่ ถือว่าเป็นกิจกรรม ส่วนรวม กิจกรรมของชุมชน ได้ ปลูกฝังปลูกจิตสำนึกของลูกหลาน พ่อแม่พี่น้องได้สืบสานไว้ เป็นประเพณีก็คือ มื้อนี้ก็ได้ก่อเจดีย์ทราย ทำบุญ ตักบาตรในช่วงเช้าเนาะ ก็คงจะพร้อมแล้วสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณสามจบสามรอบสามบท อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโร ปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติอิติปิโสภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ อิติปิ โส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ อิติปิ โส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อะนุตตะโร ปุริสะทัมมะสาระถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เว อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสายุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อั ชลีกรณิโย อนุตตรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ โย ทักขิเณยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ ตั้งทางข้างเลย ตั้งเดียว ตั้งเทียน ถือว่าสำเร็จเสร็จสิ้น ยังมื้ออีก มื้อก็มานิมนต์เพิ่นขึ้นเทิงศาลา ทำบุญ สาธุ สาธุ ให้ความสุขความเจริญ ให้สุขให้เย็น มื้อนี้ก็เมื่อยเบิดมื้อ ไปตั้งแต่เช้าจนค่ำ ไปออกกระสู ไปได้ตัวดีบ่ คือมาก่อนบ่ เพิ่นให้ตัวดีมาอยู่เด้ 20044 เพิ่นว่า ตัวหมานบ่ล่ะ มาบ่ทัน นั่น จังซั่นแหล้ว เอาไปเสี่ยงไปนอนฝัน เสี่ยงไว้ดีๆ เด้อ 20044 044
044
เงินยอดบริจาคที่พ่อแม่พี่น้องได้ร่วมทำบุญ นอนหลับฝันดี ให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวย ให้สุขให้เย็น